กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน สู่หม้องสู่บ่อนพบกับช่องสาวรจนาแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวรถกับแม่ค่ะมาเลาะสวนหวายพี่น้อง โอ้ย เครือเป็นเครืออัน หวายบ่แม่นอัน เครือธรรมดา เอามาตัดเอาหวายออกไปแกงพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวคบแนวกินก็เลยเข้ามาสวน ใบหลายๆเติบเลยพี่น้อง ดามผ้าก็ร้อน อืมตัดเลย
บาย
แม่เป็นคนตัดสาวรถเป็นคนนั่น ใบพี่น้อง คนปอก
เอ้ย มันจะหมุนป้า
เพื่อสิได้ยอดหนึ่ง น้ำจากสากอยู่
มันจุดแล้วคือ อ้อม
อ่อมใส่กบเนาะ อ่อมไว้เผากบแล้วก็ใส่ พอบ่ได้ซื้อได้แลกพี่น้องเอ้ย
ได้เป็นอาหารไป กบใจ
กินแต่กบสดๆหลายก็อิ่มแต่หาหวายหาหยังไปพะ
กูได้เอาเฮ็ดเข้ามา
ไปอ่อมใส่
เฮ็ดมาใส่แม่นั่นนะคะ เอามาใส่คือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิด น้ำ กินหญ้ากินซาก็ยังพากันปลูกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่น้ำ แต่เก่าหวายก็เกิดอยู่ดงพู้นล่ะวะอันนี้มาปลูกอยู่ตามลำห้วยลำฮ่อง
โอ้ยอยู่ดงจ้ะ ยาผัดบ่มีดงนี่แล้ว น้ำห้วยน้ำห้องอีกวะ น้ำห้วยน้ำห้องเอาคะแนนมาไว้สิได้ บ่อนปูก็ได้ มาใส่กับเป็นไห้เป็นหนาหมดเลย มันคือบ่มีโอ้ยมีห้องมี จม
บ่ได้กิน
ได้กินแล้วก็ได้บ่อนปู มันบ่ชื่อ ไปไปซื้อ
พดว่าลมมื้อนี้พี่น้องเป็นอยู่นวลๆลมแท้ลมว่า
น้อยนี่ก็มันน่าติดนี่แดงหุ่งอยู่นะ มันงัวควายเข้าไปมาหา นี่ นายดื้อออกไปนะว่างานมันน่ะ
ขามึงนัดยังบ่ได้ทางทีนี้ ส่วน ค่ะ ส่วนมักนัดพี่น้อง
แล้วมึงกูละหน่อยแรงทำไม
ปลูกพอได้กินมักนัดมักนี่ พอบ่ได้ซื้อได้แลก สิขายให้บ่พอสิได้ขาย
เออตัดง่ายก็ได้
เดือนใดแม่มันเป็นมักนัดนี่แม่
เดือนสามพูดแล้วมันยังเป็นโบ เป็นโฮ
เดือนสามยังเป็นหัวเป็นดอกแดงๆ
ดำหนามันก็ทุกแล้วบัดนี้
ถูกตำหน้าผู้ยังได้กินป๊าดโธ่
ถ้ามันตกมันเป็นตัวปีก็เป็น ทุกเลย
ยังโหกอยู่เลยยังหัวยังบ่ได้แล้วอ่ะ ทางนั้นน่ะนะหัวแล้วเลย วายกะมันบ่อยากมากปานใดพี่น้องมันเหี่ยว
ตอนแรกเนี่ยมันก็ยังมากเลย
มันเหี่ยว เป็นยามแล้งก็ใช่มันเป็นนั่น ต้นต่ำมันก็บ่เหี่ยวปานใด มันก็ มากแน่ เออแม่นั่นตัวนั้นน่ะพอ พอตำแล้วหมากหมากวายตัวนั้นน่ะ
นั่นแหละว่าว่านั่น เอามือตำเลย ออกไปว่าอื่นก็ตำ แต่ป้าเจ้ยว่าว่าฉันมองว่าป้าตัดเอามาจะดงล่ะ
คือมันยังหมากน้อยอยู่ตึงมันบ่งามบ่
เป็นไงบ่
จั่งใดหั้นนะคือยังน้อยอยู่
ตัด ตัดว่างหันมาซ้ำนั่นเลยมันกำลัง
คือยังน้อยอยู่ หมากหวายนะพี่น้องมันขึ้น กกม่วง เป็นหมากเนาะ
เห็นอยู่บ่หก
จักจักเห็นหรือบ่เห็นไหนแกงก็โลด หกหกน้ำ เสียงพวกกอไผ่ขัวขี้ขัวขี้
มันเป็นแดงนะบ่อัน พวกมันอะอันเจมันเป็นแดงนะบ่
ยังนะยังบ่ทันงะ ทันแดงนะ
มันง่ายมันก็
ยังบ่ทันได้แดงนะพี่น้อง บ่ทันได้นั่นแต่มันแดงงะมันงะไอ้มันกระจ่างเลยแม่ฉันมันสิเป็นหมากนะ มันทันได้จ้าง
สี่พุ่นแหละ
ก็มันยังอันนั้นอยู่
สี่พุ่นแหละมันเนี่ย
เดี๋ยวสรุปจะไปปอกไว้ก่อนพี่น้อง แล้วก็คิดได้ตัดเอาจากลำเลย มาถ้าเบิ่งนำกันว่าสิได้จักลำพี่น้อง
ผ้ากันเนี่ยอันนั้นอยู่ นี่ก็แล้วก็ลืมเลย
พอแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หลายเลย คนเอาหัวขาพร้อม
อันนั้นมันก็โป้งยอดแล้วนี่เด่น เด่นซี่นี่มันก็พ่นที่ดิน เป็นบกหมาเขาก็ได้ทอดได้ยอดมัน
ถอดนะ คอขา
ทอดยอดมัน ไปนึ่ง ไม่ยอด
กดเอาหัวขาไปใส่ต้มไก่พี่น้องเอ้ย
หัวขาอ่อนเนาะ
หัวขาออกอยากได้จักยอดวายหั่นน่ะ
ว่างสาวนี่แหละ
ฝั่งซาวยอด เอาเมื่อเอาเมื่อแกงกินพี่น้องเอ้ย
บ่หมดดอกเต็มหม้อพู นั่น
แม่มีหัวบ่จังแม่มันต้นน่ะ
สักเล็ก โอ้มันก็ งูจกกินเลยวะ งูจกตั้งแต่ฮะมันชอบเที่ยวเนี่ยนะ
คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สรุปไปเด้อพี่น้องสบายดี
อืม